ถอดใส่เลนส์ Oakley Frogskins ง่ายๆ ภายใน 1 นาที เวลาถอดนะคะ ก็ดันเลนส์จากด้านในแบบนี้เลย ง่ายนิดเดียวนะคะเรามาลองดูอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ดันค่อยๆดันนะคะ แบบนี้เป็นอันเสร็จนะคะ ถอดเลนส์นะ เรามาดูใส่ เวลาใส่เราใส่จากด้านหน้านะคะ ค่ะ วางลงไปให้ เข้ากับร่องของกรอบนะคะ แล้วก็ค่อยดันไปทีละด้านทีละด้านแบบนี้จนมันพอดี นะคะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยๆใส่จากด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็ใส่ให้ตรงกับร่อง แล้วก็ค่อยใส่ลงไปให้มันพอดีกับกรอบแบบนี้ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จากนั้นถุงผ้าที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ ใช้ด้านในหรือด้านนอกก็ได้ แต่แนนอาจจะใช้ด้านในนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีฝุ่นนะ ก็ค่อยๆเช็ดนะคะ ถุงผ้าที่ให้มาเนี่ย เขาก็จะเคลือบน้ำยาเช็ดเลนส์นะคะ ไว้แล้วเป็น cleansing lens นะคะ เราสามารถใช้ถุงผ้าอันเนี้ย สามารถใช้เช็ดเลนส์ได้เลยนะคะ มีประโยชน์มากๆ นอกจากเช็ดเลนส์ได้แล้ว ยังสามารถใช้เก็บแว่นได้ด้วยนะคะ พกพาไปไหนก็สะดวกสบายนะคะ น้ำหนักเบา ง่ายๆ แบบนี้เลย